วันนี้เรามาไกลหน่อย
ที่ไหนพี่
บริษัทอะไรวะเนี่ย
อะไร
ที่ว่าน็อตแม่งเท่หล่อๆน่ะ
ครั้งที่แล้วเขาเพิ่งจะส่งรถไปให้เราเองไม่ใช่เหรอ
เหลือแดดไง
แรดสองคัน
เห ลือแดดสองคันเขาเลยเชิญมาใส่ที่ บริษัทเขาเลยบริษัทแม่งอลังการงานสร้างเลย
พี่อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
วันนี้เรามาไกลหน่อย
ที่ไหนพี่
บริษัทอะไรวะเนี่ย
อะไร
ที่ว่าน็อตแม่งเท่หล่อๆน่ะ
ครั้งที่แล้วเขาเพิ่งจะส่งรถไปให้เราเองไม่ใช่เหรอ
ไม่พออยากรออีกคันนั้นรอแล้วเหลือแดดไง
แรดสองคัน
เหลือแดดสองคันเขาเลยเชิญมาใส่ที่
ที่
บริษัทเขาเลยบริษัทแม่งอลังการงานสร้างเลย
ผมมาผมคิดว่านี่นะพี่โรงแรม
ประมาณนั้น เขาให้เราเข้ามาเอารถมาใส่ที่บริษัทเขา
ผมใส่ที่บริษัทเขาเลย
ใช่ มันก็อยู่แถวอะไรวะพระรามสอง
พระรามสองแถวพระรามสอง
เราก็มาถึงนานแล้วแหละแต่ว่าเมื่อกี้เขาก็พาเราเดินชมเมื่อกี้เนี่ยคร่าวๆแล้วแหละเดี๋ยวพาไปอีกดูอีกทีหนึ่งนั่นแหละ ไป เลยก็ ดูคันนู้นก่อนว่าจะเปลี่ยนน็อตตัวไหนบ้าง
คันไหนคันไหนก่อนพี่
เอาคันเขียวก่อน
เดี๋ยว
คันเขียวก่อน เพราะมันแบบมันได้ลือแล้วเรือจุดสี่แล้ว
โห รถบานเลย
เหมือนเดิมดีกว่าป่ะ เราเนี้ยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมอีกแล้ว
แต่ว่าน่าจะหนักกว่าเดิมป่ะน่าทั้งคันอ่ะ
ครั้งที่แล้วผมเห็นอ่ะคนนึงต
ทั้งคันทั้งเครื่อง
อบอ่ะหลาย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 เม้นมากไอ้รอบนี้เราก็จำกัดเดี๋ยวพี่
ไล่หมดเลยนะตั้งแต่2 ขีด 3 ขีด 5 ขีดไปหมดเลยนะ มันก็ถูกดีอย่างเงี้ย
คือ ยังไงก็ถูก
ใช่มันก็ถูกดีอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้โอกาสเดี๋ยวคนละเม้น
ใช่อ่ะคนละ2 เมตรเอ้ย3 เมตรดีกว่า
สามเม้นพี่โอ้ก็เยอะก็เยอะอยู่นะพี่
ใช่ เอา1 ใน 3ไง
โอ้
เอา3 เมตรว่ามันหนักกี่โล
ไอ้นี่ยังไม่หมดทั้งคันนะ
ยั ง
ไอ้นี่รวมสองคันหรือว่า
คันเดียว
คันเดียว
เอาคันเดียว เอาคันเดียว
คันเดียว
คันนี้ ว่าจะกี่โล
น็อตไม่เยอะหรอกคันเนี้ย
ทั้งคันไปเรามาไล่น็อตดีกว่า
มันต้องไอ้นี่มันต้องขยับได้ นี่ไงล่ะเสียงจริงตัวจริงอ่ะก็วัวอะไรละเอาเนี่ยเอามาคุยกับลูกพี่เขาเลยเนี่ยมาเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ราชาเขาอ้าง
เดี๋ยววันไหนพร้อมเดี๋ยวผมเอาไปให้ไอ้เม่นเอาไป
พี่ตัว พี่ตัว
ครับ เอ้ยพรุ่งนี้ผมไป เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันเหลือไหม ครับ ได้แล้วพี่
ไปขอใบบุญเขาอีกแล้วกลัวแพ้ก็เลยก็ไปขอกล่องเขาหรือเปล่า ฮะ
ไม่ว่าแหมเขามีใจเขาอยากจะให้มาสัมผัสไงเผื่อไปแล้วจะ ว่างออกมาเป็นไงนะช่างนะ
คำพูดนี่ทุกเม็ดจริงๆอะ คือถามจริงถ้าเกิดใส่แล้วถ้าเกิดว่ามันวิ่งแบบโอ้โหวิ่งทะลุทะลวงเลยทำไงเนี่ย
มันก็ต้องเป็นเครดิตของข้าวฟ่างนี่แม่
น็อตที่
ลองดูแนะนำให้รู้จักกัน
เลย นวดบอก
เดี๋ยวเจอกันที่สนามอ่ะพรุ่งนี้เหรอ
นี่ผมเนี่ยรอผมรอลูกน้องมาผมยกรถขับรถ
เอาเบอร์ส่วนตัว add ลง add ไลน์ช่างเข้ามา
ได้อยู่ผมติดตามเขาอยู่
แล้วน้องผมเขาสนิทกัน
เดี๋ยวพี่คนประเภทนี้ไปติดตามทำไม
เอา
พี่คนประเภทนี้อย่าไปติดตามรู้ป่ะ อย่าไปติดตาม
ตามมันถูกทางอยู่แล้วแม่
อย่า
บอกไปพี่เขาตามมาพอดีอยู่แล้ว
พี่เขาฟังเชื่อไหมคนประเภทนี้ต้องบล็อก ผมเตือนเลยนะต้องบล็อก ต้องบล็อกไม่ได้เลย
นี่ผมจะบอกให้บล็อกก็เอาไม่อยู่หรอก
วีระชงวีระชัยบองไอ้แบงค์นี่เขาตามบล็อกกันหมดแล้วคุณรู้ตัวป่ะเนี่ยรวมทั้งผมด้วยเนี่ย เฟซเบอร์อะไรจะบล็อกให้หมดเลยเนี่ยจริง
พูดไปแม่
เออ
วันศุกร์นี้เขายังจะส่งใครมาถ่ายรูปอยู่เลย
ใคร เขายังจะเอาอีกเหรอเนี่ย
วีระชัยส่งใครมาไม่รู้เลยสัมภาษณ์
กุ๊ก แพ้ตลอดแต่ดังที่ผาย
แพ้ไปอีกแล้วเหรอ
ฮะ
แพ้อีกแล้วเหรอ
เคยเห็นชนะปะล่ะตั้งแต่รู้จักกันอะเคยเห็นชนะปะ
เห็นไปมาเลยรอบนึงไง
ครั้งเดียวในชีวิต
อ้าว
เอาหน้าถึงจะครั้งเดียวในชีวิตแต่อย่างน้อยก็ยังชนะพี่ต้องเข้าใจดิ
สนามนี้ใช่ไหม แพ้เหมือนเดิม
รอ1,000 เมตรอ่ะ
พี่ไปพูดไปอย่างนั้นแล้วใครแล้วไปเปล่าเนี่ยคุณยามอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนบ้างก็ได้
ไป
ไปไปไป
ไม่
เฮงอะไปแต่ผมว่าไม่ไป
อ๋อร้านไอ้พี่กุ๊กไปด้วยใช่ไหม
ไม่ไปไม่ไป
ไม่ไปไม่ไป
เอาแล้วมีบูธไปไหมหรือไม่มี
มี
มีบูธไป
บูธมีบูธ
อ๋อ ไม่ใช่เราจะไปเอาของแจก
โอ้โห
โอ้โห
ตลอด
ช่างครูเนี่ยต้องเอาเสื้อไปแจกที่บูธ
นี่ แนะนำให้รู้จักแล้วนะ
ได้
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยหนึ่งชาม
ได้
โอเคเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีพี่
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ดีจ้า
เอาจริงนะ
ไม่เรียบอยากอยู่
อยากใส่นะ อยากใส่อยากลองอยากลอง
ไม่ต้องดู
อยากลองอยากลองอยากลอง
แล้วตัวนี้
ปกติกล่องมันใส่แต่หัวฉีดไหม
ไม่มันมีตอนที่ว่ายังไม่มีหัวฉีดเลยอ่ะผมทำรถคาบู
จริงๆ
อ๋อ
ครับ ตรงนั้นเกิดมาตรงนั้นครับ ครับเหมือนแต่ก่อนยังไม่มีทางตรงมากเลยแต่ก่อนผมทำเป็นรอบๆตั้งแต่พวก พวกนาชิงพวกแบบ ยุคหลังๆยุคแรกๆครับยุค90อ่ะ
แบบ
พวกน้าแดงพวกน้าจ้อยอย่างเงี้ยครับฝั่งนู้นเนี่ย
จริงๆดูแบบคาบูกับกล่องไม่เข้ากันไม่น่าไปกันได้นะ
ตอนนี้อยู่เราอยู่ไหนแล้วพี่
ตอนนี้เราก็กลับบ้านมาแล้วเพราะว่าใส่น็อตใส่อะไรเสร็จแล้ว
Okay.
ไปเสร็จหมดแล้ว
ใช่เหมือนเดิมแหละไม่มีเกมให้เล่นเหมือนเดิมเอาเฉพาะคันส้มนะ น้ำหนักนะถูกไหม
พี่
เนี่ยเอาเฉพาะคันนี้ น็อตทั้งเครื่องโอ้ยทั้งคัน
ทั้งคันทั้งคันเลยไอเนี้ยทั้งคันจริงๆ
ใช่ว่าจะหนัก กี่โล
ถึงไอเนี้ยถึงโลแน่นอน
ถึงโลแล้วก็ให้ทายว่า ใครถูกหรือรางวัลใกล้เคียง
ได้แค่คนละ3 เมตรเท่านั้นนะโอ้ครั้งที่แล้วนี่
ใช่คนละ 3 เมตร คนเดียว10 เมตรน่ะ
เกินพี่
นั่นแหละคนละ3 เมตรพอแล้วก็เหมือนเดิมแหละก็ตั้งแต่วัน ลงคลิป ภายใน3 วันอ่ะ เดี๋ยวจะมาเฉลย
Okay.
อะไรอย่าลืมนะ อันนี้แจกเหมือนเดิมแหละแจกพวกปั๊มติ๊กพวกเสื้อพวกอะไรเหมือนเดิมแหละใครได้ก็ ดูคลิปจนจบ
ใช่ต้องดูคลิปจนจบก็
นับแต่วันลงคลิปนะ3 วัน อย่าลืมนะวัยรุ่น วันนี้ไปละวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยช่องฟังสิ่งไปละ
พี่
บาย
<laughs>